รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพบริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคาร ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยกขยงกับข้าวเช้านี้วันนี้คุณผู้ชมอยู่ผมเชฟปูนิมาศรีเมคานนท์ครับวันนี้ผมยังอยู่ที่ตลาดกิเลนนี่ กิเลนเฮ้ยทำไมมันโล่งๆพี่แอนนาไปไหนเนี่ยไม่ทำงานอีกแล้วโอ้โห เอ้าพี่เข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
นั่นมันห้องน้ำคนพิการกับผู้สูงอายุ
แล้วก็ไม่บอกอ๋อของเขาพิการ
ไปกับเขาได้ด้วยอย่างนี้นะฮะเอ
อ๋อของเขาพิการ
อ
อ๋อของเขาพิการ
เออเอ้า
ไม่รู้
พี่แอนนามาแล้วอีกคนนึงอ่ะพี่โจอี้อ่ะ
นั่นไงสิว่าก็เพิ่งออกจากห้องน้ำอ่ะ
เออ โอ้เป็นไงโอ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผม
วิ่งหนีอะไรมา
โดนไล่วิ่งหนีประมาณสามสี่คนเนี่ยเขาไล่ผมมาเกี้ย
เอ้ย เขาไล่มาทำไมอ่ะ
ก็ดูสิครับ ผมไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง
เอ้า
ก็ไม่ได้อ่านป้ายเลยดิจะถามคุณว่าระหว่าง ห้องน้ำผู้ชายกับห้องน้ำผู้หญิงอันไหนเหม็นกว่า
โอ้แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเป็นห้องน้ำผู้ชาย
ห้องน้ำผู้ชาย
อืม
ภาษาอังกฤษห้องน้ำผู้ชายว่าอะไรนะ
เมน
ถ้าเป็นห้องน้ำผู้หญิงเขาบอกอู้ เหม็น
อ๋อ จะบ้าเลยไงนั่นมัน woman ที่แปลว่าผู้หญิง
เอาเหรอผมคิดว่าอู้เหม็นอ่ะ
โอ้ ไม่เอาไม่เอาแล้ว
อืม
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ดีกว่าว่าที่ตลาดกิเลนแห่งนี้นอกจากจะมีลานจอดรถที่กว้างใหญ่มากๆแล้วยังมีห้องน้ำที่สะอาดมากๆอีกด้วย
ว่า ครับสะอาดมากเลยครับนี่แหละครับห้องน้ำนะครับผมสะอาดนี่ตลาดกิเลนนะครับผมเขาเขียนแล้วเขาสะอาดจริงๆ
เออ
แล้วน้ำยาล้างมือเขาเนี่ยข้นนะ
ครับ
ข้นควักเลยไม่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 ขี้เหนียวมันตามที่อื่น
อ๋อ
ผสมน้ำสดใสล้างไม่ได้ฟองเลยอันนี้เขาข้นมากก็หอมด้วย
อันนี้อ่ะ คุณแอนนาเข้าห้องน้ำแล้วนะคุณโจอี้เข้าห้องน้ำแล้ว
นะ
ผมโดนไล่ออกแล้ว
เออโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูในตลาดดีกว่าว่าวันนี้จะมีอะไรให้เราช้อปปิ้งบ้าง
ได้เลยครับ เชิญครับผม
ไปทุกคน
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคาร ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
คุณผู้ชมครับและที่ตลาดกิเลนแห่งนี้นะครับมีปลาทูซึ่งเรียกได้ว่าเป็นของขึ้นชื่อของตลาดแห่งนี้เลยเพราะเขาใช้กรรมวิธีการนึ่งแบบโบราณเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
แล้วก็ นางอคอหักทุกตัว
จริงเหรอ
อ๋อทำไมต้องคอหักด้วยอ่ะ
เราดู
เขาตกบันไดไง
ไม่รู้ใครไปว่าอะไรเขาไม่รู้ใครไปว่าอะไรให้เขาไม่สบอารมณ์เขาหน้างอตลอดเลย
เออ
นี่
นี่นี่นี่ถูกด้วยแข่งละสิบห้าบาท
สิบห้าบาทเลยเหรอ
ฮะ
เนี่ย
โอ้ถูกถูก
สามตัวนอนแล้วก็เด้งแข่งเลยสิบห้าบาทเอง
โอ้โห มันทำไมนอนเบียดกันขนาดนี้
เอา
ทำไมเขาเรียกอะไรภาษาไทย
เอา
ภาษาไทยเรียกปลาทู
ทำไมเขาไม่เรียกว่าพาตรี
ก็เพราะว่ามันคือเออ
มันมีสองตัว
นี่นี่สามตัว
อันนี้ เอออันนี้ไม่ได้คิดเลยอ่ะ
ไม่ได้คิดนี่สามตัวนี่นี่หนึ่งสองสามปลาตรี
ผมว่าถามแม่ค้าเขาดีกว่าไหม
ใช่ไหม
เออไฟเออ ที่บอกอะ
เอาที่บอกนัดกันแล้วเหรอ
อ่า
บอกแข่ง
เอาที่บอกแล้วนัดกันแล้วเหรอ
หนักแล้วพอมานับตั้งแต่ตีห้า
นี่ไง
ตอนนั้นผัวเขาไม่อยู่พอดี
นี่เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
โอ้เขาซื้อปลาเหรอพี่ไปทำอะไรอ่ะ อืม
อันนี้เขาสั่งแล้วเหรอ สั่งไว้แล้วเนาะออเดอร์ไว้
โทรมาแล้ว
นี่ไงสั่ง
แล้ว
เจ้านี้
แล้ว
ถ้าใครมาที่ศาลายาเนี่ย ไม่ซื้อปลาทูเจ้านี้ถือว่ามาไม่ถึง
อื
อืมตลาดกิเลนแล้วทำไมคอทำไมคอแบบนี้ทั้งหมดอะปลาทำไมส้มเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ม เขาบอกว่าปลาทูที่หน้างอคอหักเนี่ยเป็นปลาทูที่มาจากแม่น้ำแม่กลอง
แต่ที่งอไม่งอใช่ไหมที่ข้อไม่งอแสดงว่าไม่ใช่แม่น้ำเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าเราก็สามารถจะหักงอลงมาได้บางทีมันก็ดูยาก
เออจะมีปลาตัวหนึ่งอะที่ผมชอบมากแต่ผมไม่เคยเห็นหัวมัน
ปลาอะไรอ่ะ
ตีน้อยตีน้อยชูชิย่างไฟ
ตีน้อยที่ไหนพูดที่เริ่มปลาที่นี่
พูดเรื่องปลาก่อนสิ
ป่า ป่าที่จวบแล้วไงจวบแล้ว
ยังไม่จบ
ตีน้อยตีน้อยนี่ห่อกันใหม่ๆสดๆร้านนี้แม่ค้าสวยไอ้บ้าไว้ก่อน
กำลังจะเข้าฮุกเลยผมจะเข้ามุก เอาเอาโอเคโอเค
ร้านนี้มีร้านนี้มีผัวแล้ว
โอเคมุกผมน่ะเอาไปไว้แล้วข้างหน้าแล้วกัน ไม่เคยเจอมุกเออมีปลาตัวนี้ที่ไม่เคยเห็นหัวนะปลาอะไร
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสลิดเฮ้เห็นไหมเอาเงียบปลาปลาปลามานี่มานี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็อำตัวเองด้วย
โอ้
นี่เป็นไงบ้าง
เล่นเองตบเอง
เห็นไหม
ตกใจไม่ทันเลยเมื่อกี้
ข้าวห่อข้าวห่อ
นี่เขาเรียกข้าวข้าวญี่ปุ่นหรือว่าอะไรครับ
ไทยญี่ปุ่นแต่ว่าคนไทยห่อ
อ๋อคนไทยขอเขาเรียกข้าวอะไรข้าวสละ เอ้า
เอ้าเขาไม่คุยด้วยอีกอ่ะ
ครับ
ซาชิมิ
ไอ้ ซาชิมิ
เออ
ไอ้พี่แอนนาครับเขาไม่คุ้นเคยกับสายพันธุ์แบบนี้ น้องชื่ออะไร ไม่บอกโอ้ชื่อไม่บอก นามสกุลอย่ามายุ่งโอ้ได้ได้ครับ
ไม่ใช่เขารำคาญเขาไม่บอกคือเขารำคาญแล้ว
เออจะเป็นเออดูเขาแพ็คดีนะสวย
เออ
อืม ขอบคุณนะครับ
อ่ะตอนนี้พี่แอนนาก็ได้ปลาทูมาแล้วนะครับ
แมส
ครับผมยังไม่ได้ปาตี
เออคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าปลาทูเนี่ยนอกจากที่เขามานึ่งขายแล้วมาทอดขายเนี่ยเขายังทำเป็นอุตสาหกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มากๆของประเทศไทยเลย เป็นปลากระป๋องเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาทำเมนูง่ายๆที่อร่อยได้เลี่ยงกันจะเป็นเมนูอะไรนั้นคอยติดตามช่วงต่อไปครับ
ครับ
เพราะฟาร์มที่นี่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลิตน้ำนมดีๆ มีคุณภาพ เพื่อให้คนดื่มได้รับประโยชน์ดีๆ เกษตรกรก็มีความสุข นมหนองโพนมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ้าห่มผืนเขียวรักโลก สัญลักษณ์ส่งต่อการให้ที่ยั่งยืน สู่การเดินทางปีที่ ยี่สิบสอง โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว เรายังคงให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำขวดน้ำมารีไซเคิลทอเป็นผ้าห่มผืนเขียวรักโลก เพื่อส่งมอบความอบอุ่นและความสุขให้กับพี่น้องคนไทยทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวม สิบห้า จังหวัด ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
เพราะฟาร์มที่นี่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลิตน้ำนมดีๆ มีคุณภาพ เพื่อให้คนดื่มได้รับประโยชน์ดีๆ เกษตรกรก็มีความสุข นมหนองโพนมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
กับข้าวเช้านี้
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัดวางแผนทำบัญชีให้คำปรึกษาด้านภาษีอากร
คุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงที่เราจะมาทำเมนูอาหารแบบง่ายๆที่เราไปซื้อวัตถุดิบมาจากตลาดนะครับได้ข่าวพี่แอนนาไปซื้อปลาทูหน้างอคอหักมา
ตลาดใช่
ฮะ
ใช่
อ่าจริงๆแล้วปลาทูเนี่ยมันอยู่ในตระกูลของปลาแมคเคอเรลซึ่งเขาเอามาทำปลากระป๋องกัน
ครับ
อ๋อเหรอ
อ่าอาจจะไม่ใช่ปลาทูซะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันอยู่ในตระกูลเดียวกันสปีชีส์เดียวกันนะฮะ
คงแล้วกันแต่ของข้าวสักหลากมาก็เชื้อสาย
พีชี
อ่าเดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
เดียวกัน
มีอะไรบ้าง
แน่นอนที่สุดก็ต้องมีปลากระป๋องนะครับแต่ว่าปลากระป๋องเนี่ยเป็นปลาแมคเคอเรล
ไม่เขา
มาคาเรทำไมต้องเป็นมาคาเรลด้วย
อ่า
เขาเขาเขาไม่เอาปลาสวายมาทำไงก็เลยไปปลาตะเคียน
เพราะว่า ปลาสวายมันตัวใหญ่ไปนะไม่ได้พวก
ก็ใช่ไงไอ้ไม่
ตระกูลปลาป๋องต้องตัวเล็กๆหน่อย
แล้วหัวมันอยู่ที่ไหนหมดอ่ะ
อ่า
เอาหัวมันคัดตัดทิ้งไปแล้วดิ
ทำไมต้องทิ้งหัว
ขอมั่งแมวไปแกงซะ
นั่นไงเอาแล้วก็อะไรต่อ
อ่าต่อไปใบกะเพราครับผม
ใบกะเพราแล้วก็นี่
ใบกะเพราใบกะเพราที่พิเศษนะ
พิเศษยังไงครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นใบกะเพราสด
ใบกะเพราสด
เอางงดิงงดิ
นี่สด ไปกับเราสด
อันนี้ใบกะเพรากรอบ
โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้ว่าทำแล้วอันนี้ยังไม่ได้ทำ
ตอนนี้ทำแล้วกรอบโอเคโอเคอ่า
อ่าใช่อ่าพอไม่ใช่เขางงแล้วเรางงแล้วอันนี้กระเทียมก็
กระเทียม
แล้วก็นี่คือ
จะ อันนี้คืออันนี้ที่เด็ดเลยยกเลยยกให้คุณผู้ชมดูเลย
อะไรอะไรอะไรยกสดเลยอะไรคืออะไร
ยกแต่กับมือหรือว่ายกแค่นี้
ยกอันนั้นด้วยเลย
อ๋อครับเอา
อันนี้เป็นทีเด็ดสร้างอาชีพให้คุณผู้ชมได้เลยเพราะว่ามันติดยกสูงไปลงมาก่อน
โอ้
เถิดทูนเหลือเกิน
อันนี้เป็นทีเด็ดเลยเขาเรียกว่าซอสวิเศษ
เขาเรียกว่า ซอสวิเศษ
ใช่เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดอยู่ที่บ้านนะอยากทำเมนูอะไรนะทำซอสอันนี้ไว้นะ
ครับ
สามารถทำได้ตั้งแต่ผัดกะเพรายันหูฉลามเลย
โอ้โหแล้วนี่คือผสมอะไรบ้างอ่ะ
เฮ้ยมันพิเศษครอบจักรวาล
อ่าอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
อ่ามีซอสปรุงรสหนึ่งส่วน
ครับ
น้ำตาลทรายสองส่วน
ครับ
น้ำมันหอยสามส่วน
นี่
ส่วนยี่ห้อไปหาเอาเอง
นั่นไง
โอเค
โอเค
อันไง
จะไม่ใช่แบบสเปอร์
นี่เออสุดยอดเลยขนาดนั้นเลยแล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อ
อ่า เออนี่อันนี้แป้งทอดกรอบ
นี่ แล้วต่อไป
อยาก ลงมือทำเลยสิโอ้มามา
ทำเลยทำเลยทำเลย
เอาเอามือใส่เลยอ่ะ
มามามา นี่นี่นี่เรามีวิธีการ เนื่องจากว่าเราออกมา outdoor นี่เราก็จะเอาปลาแมคเคอเรลใส่ลงไปในแป้งก่อน
นี่แต่พอมีปลากระเป๋าไอ้แมคเคอเรลแมคเคอเรลมันเป็นทางชื่อมันฝรั่งฝรั่งเลยอ่ะ
นี่ฮะ ระหว่างทำจะเล่าให้ฟังว่าปลา
ไม่ต้องเล่าผมไม่อยากฟังอืม
ไม่ต้องเล่า ฟังหน่อยสิ
โอเคโอเคฟัง
คือปลากระป๋องเนี่ยนะมันมีทั้งปลาซาดีแล้วก็ปลาแมคเคอเรล
โอ
มีปลาซาดิบ้
อ่าแล้วก็จะมีไม่ใช่แล้วอันนั้นมันแบบว่าใช้กับเมียแล้วเอาฮะ
เอามือใส่ดูดิว่าเดือดหรือยังไงเดี๋ยวรู้
ก็จะเอาปลาลงไปทอดเลย
แน่
แสดงว่าเดี๋ยวแล้ว
ตั้งใจเริ่มถ่ายรายการนี่เพิ่งเห็นน้ำมันพร้อมครับ
ลืมบอมทุกครั้งลืมบอม
นี่เพิ่งเห็นที่พร้อมสุดยอดเลยเอาเขานี่ผ่าน
เออโอเคใส่ไว้อีกสองอันอ่า
ผ่าน เออดี
เสียง
นี่เห็นไหม
สี่อัน
สุดยอด
พักเอาไว้ก่อน
ฟังเสียงชอบเสียงนี่ชอบ
อ่าพักเอาไว้หลังจากนี้เราก็จะมาผัดซอสกะเพรา
อ่าฮะ
อ่ะตาคุณบ้างครับผมเหนื่อยแล้ว
ซาลาเปา
เอา
ซาลาเปาใช้เตานี้ใช่ไหม
คุณจะเอาอะไรบ้าง
ใช่แล้วใช้เตานั้น
นี่อ่ะเปิดใช่ไหม
เปิดเลย อ่า
เฮ้ย ตกใจนี่โอ้นี่
ช็อตยังกับไฟดูด ไหนล่ะ
โอเค
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
อุ้ย อุ้ยร้อนไหมน่ะร้อนไหมน่ะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่รู้เออไม่อายาครับไม่ต้องห่วง
เริ่ม เริ่มต้นผัดซอสกะเพราง่ายๆก็คือเอากระเทียมกับพริกลงไปผัดกับน้ำมัน
นี่นะ
ถูกต้องอ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยงามสวยงาม
อืม
แต่เริ่มเก่งหอมแล้วเนี่ยโอ้โห
เอาละครับอะไรต่อเตรียมตัว
นอกจากหอมแล้วยังฉุนด้วย
อืม
ผัด
ใช่
ผัดให้หอมเลย
มันหอมอยู่แล้ว
เอามันหอมอยู่แล้วเหรอโอเคงั้นใส่ใบกะเพราเติมลงไปด้วย
กะเพราเอาอย่างที่
ครับผม
นี่นะ
ยังไม่ทอดนะ
ใช่ครับผม
เอากี่ใบ
เอาสองใบ
โอ้ต้องนับเป็นใบเลยเหรอ เอาสองหยิบมือได้ไหม
ลำคาญ
อ่า
คนเดียวคุณรำคาญนะ
เยอะไหมเยอะไหม
ฮะ
เยอะไหม
เออก็โอเคแล้วนะ
ดีมาก
ใส่มากกว่านี้เกินกระทะนะ
รำคาญคนเดียวไม่ไหวใครว่างๆมาช่วยรำคาญนะมั่งเลย
คราวนี้พอกระเทียมกับพริกเริ่มสุกแล้วใส่ซอสพื้นฐานลงไปครับ
ขอพื้น
ช้อนเราใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
กี่ช้อนกี่ช้อน
กี่ช้อน
สักสองช้อน
สองช้อนอันนี้มันซื่อนะ
สองช้อน อ่า
แต่ว่าเล่นดัมมี่ไม่ซื่อหรอกความทีละสองใบแล้วบอกว่านอก
ซึ่ง โอ้
หนึ่ง
อ่าพอใส่ซอสแล้วปิดไฟเลย
สอง
อ่าหอมหอม
ตอนนี้ใส่พริกแล้วนะมีความเผ็ดจากพริกแล้วนะคราวนี้เราใส่พริกไทยแค่นี้เสร็จแล้วคลุกคลิกคลุกคลิกเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูแมคเคอเรลกะเพรากรอบทำง่ายๆได้ที่บ้านนี่สวยงามขนาดไหนคุณผู้ชมดูเลยอ่า
หอมน่ารับประทาน
แล้วสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับร้าน
Bubble in the Forest
เออที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาเล่นทำอาหารกันอย่างสนุกสนาน
แล้วมาถ่ายทำอาหารนี้
แม่กันสวย
สำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ถ้าดูไม่ทันนะครับสามารถกดดูย้อนหลัง ได้ที่ Facebook Fanpage ของเราแล้วก็ช่อง YouTube Channel ของเราที่ เอส แอนด์ ซี Emporium สำหรับวันนี้เวลาของรายการเรานั้นหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ร่วมสัมผัสวงสวิงสวยๆไปกับเทนนิสหญิง ดับเบิลยู ที เอ ทัวร์ ตลอดเดือนมกราคม